ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีน้องๆ FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับ FC คนใหม่ๆที่เข้ามาติดตามช่องลุง NuiAcoustica นะครับ ช่องลุงหนุ่ยก็เป็นช่องที่ถ่ายทอดประสบการณ์การเล่นกีตาร์ สำหรับเพลงเพื่อชีวิตแล้วก็มีเพลงลูกทุ่งบ้างนะครับ ปนๆกันไป วันนี้ลุงหนุ่ยนำเพลงของ คุณศรสินชัยมาฝากเพื่อนๆกันชื่อเพลงผัวเก่านะครับ ก็เล่นเพื่อเตือนสติเพื่อนๆที่เป็นผู้ชายนะฮะว่า ต้องปฏิบัติตัวดีๆ ถ้าไม่งั้นจะกลายเป็นผัวเก่านะครับ อันตรายนะครับ เพลงผัวเก่าแนะนำเพื่อนๆคาด fret capo fret ที่1นะฮะ capo คาด fret ที่1เล่นคอร์ดเล่นคีย์ E minor คอร์ด intro จะมี E minor มี A minor มีคอร์ด D คอร์ด B คอร์ด G ก็มีนะครับคอร์ด G ก็ การเล่นเล่นไม่ยากอะไร ปัญหาอยู่ที่การเล่น intro มันจะยาวนะครับเพื่อนๆ ต้องฝึกนะครับ เพลงนี้ผมแกะเล่นเมื่อวานนะฮะ ก็เอามาถ่ายทอดกัน เพราะว่าเล่นหนักๆมาติดๆกันมา 4-5 เพลง มีแต่เพลงปฏิวัติทั้งนั้นเลย เอานี้มาคั่นเวลาก่อนนะครับ ผมเล่นให้ดูก่อนนะครับ intro มันก็เล่นประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ต้องฝึกเยอะๆนะครับ มันถึงจะพลิ้ว ผมเพิ่งแกะให้เพื่อนๆเมื่อวานนะครับ มันจะมีอยู่2ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกนะเพื่อนๆดูส่วนแรกก่อน มันเล่น E minor ให้เพื่อนๆเล่นสายที่5เป็นเสียงที่1 5 แล้วก็มา4 แล้วก็สไลด์ อันนี้คือส่วนที่1ของมันนะครับ ส่วนที่1มันจะประกอบด้วยคอร์ด E minor ที่เราจะต้องเกา E minor แล้วก็ A minor นะครับ จากนั้นมันก็จะลงมาเล่นคอร์ด D แล้วก็มา B นะครับ มาคอร์ด B B7 นะครับ ถ้าเรามาเล่น B ตรงนี้มันจะเล่นเบสลำบากนะ ต้องมาเล่น B7 ตัวนี้เพราะว่านิ้วกลางมันจ่ออยู่ เราใหม่นะครับท่อนที่1นะ intro ท่อนที่1นี่คือท่อนที่1ของ intro นะครับพอท่อนที่2ก็ A minor พอ intro ท่อนที่2ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆ intro ท่อนที่2ก็จะประกอบด้วย A minor แล้วก็มา D จากนั้นสไลด์ G สไลด์มาเนี่ยช่องที่เท่าไหร่เนาะ3 5 7 8ช่องที่8ช่องที่8นับ capo ตรงนี้เป็นช่องที่1นะฮะอันนี้เป็นช่องที่1นะ8เอาใหม่นะครับเพื่อนๆยากนะเพลงนี้ เอา intro ท่อนที่1ก่อนนะ เกา E minor นะเพื่อนๆ E minor นะแต่มาเล่นสายที่5สายที่5นะครับ5แล้วก็4มัวละเอาใหม่นะครับ นี่คือ intro ท่อนที่1ของมัน เอาช้าๆนะครับ พอมา A minor เนี่ยมันจะเล่นสายที่ <coughs> 4 4 แล้วก็3 เป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆเป็นอย่างนี้ พอเป็น intro ท่อนที่2ก็จะมา A minor จับ A minor ให้เพื่อนๆเล่นคู่สายนะ3กับ4 3 4พร้อมกัน แล้วก็มาเล่น2 3จากนั้นก็มาเล่น G เป็นอย่างนี้นะ นี่กลับมา E minor แล้วก็มาเล่น A minor เอาเล่นรวดเลยนะครับเล่นรวดนะ intro ท่อน1ท่อน2พร้อมกันเลยแล้วก็ร้องเลยนะครับ หากว่าเจ้าได้ฟังเพลงนี้หากว่าเจ้ายังมีชีวิตอยู่อยากให้เจ้าได้ฮับได้ฮู้ อายยังคิดถึง หมื่นเหตุผลที่เดินจากมา เสียน้ำตาวันเก่าจากไป อยากบอกว่า บ่ได้ตั้งใจ สิทิมสิปา หากว่าบุญของอายยังมี หากชาตินี้ได้พบพอหน้า อย่ากระซิบข้างหูจะว่า อายยังคือเก่า ผัวเก่าคนนี้นั้น ทุกวันยังคือฮอดเจ้า ยัง คือเก่า บ่ทันมีภัย ผัวเก่าคนนี้นะ ยังอยากหวนมาเคียงไกล ขอโทษอีหลีที่ผิดพลาดไป ให้มีน้ำตา หากว่าเจ้าบ่ทันมีภัย หากว่าเจ้ายังหายใจอยู่ ให้ตัวเจ้าได้ฮับได้ฮู้ ว่าอ้ายขอโทษ ครับเพื่อนๆ เพลงนี้เนื่องจากมันเป็นเพลง สำเนียงอีสานก็จะทำให้เราลำบาก <laughs> ร้องผิดๆถูกๆต้องขออภัยนะครับ เทคนิคการเล่นมันนะครับ <coughs> จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากเล่นให้มันพลิ้วต้องฝึกบ่อยๆนะครับ ฝึกทุกวัน <coughs> คอร์ดมันไม่ใช่ปัญหาอะไรเมื่อเราเอา capo มาแก้ปัญหามันแล้วคอร์ดมันก็จะเป็นคอร์ดที่ basic นะครับ ความยากของมันอยู่ที่การเล่น intro แล้วก็เสียงที่ร้องนะครับ เสียงมันจะร้องยาก มันเป็นภาษาอีสาน สำเนียงภาษาอีสานนะครับ <coughs> เดี๋ยวเรามาร้องเวลาเข้าเนื้อกันนะครับ หากว่าเจ้าได้ฟังเพลงนี้ หากว่าเจ้ายังมีชีวิตอยู่ อยากให้เจ้าได้ฮับได้ฮู้ อ้ายยังคิดถึง หมื่นเหตุผลที่เดินจากมา เสียน้ำตาวันเก่าจากไป บอกว่าบ่ได้ตั้งใจ สิทิมสิปา มันก็จะมีลูกส่งนะครับ ลูกส่งก็คือคอร์ด B คอร์ด B หรือจะเล่น B7 ตรงนี้ก็ได้นะครับ จะเหมือนว่า B มันจะใสกว่านะครับ ทีนี้การเกามันนะเพื่อนๆ มันจะเกาผสมตีอย่างนี้ หากว่าเจ้าได้ฟังเพลงนี้ หากว่าเจ้ายังมีชีวิตอยู่ อยากให้เจ้าได้ฮับได้ฮู้ อ้ายยังคิดถึง หมื่นเหตุผลที่เดินจากมา เสียน้ำตาวันเก่าจากไป อยากบอกว่าบ่ได้ตั้งใจ สิทิมสิปา หากว่าบุญของอ้ายยังมี หากชาตินี้ได้พบพ่อนาง อยากกระซิบข้างหูเจ้าว่า อ้ายยังคือเก่า ผัวเก่าคนนี้นั้น ทุกวัน ยังคิดฮอดเจ้า ยัง คือเก่า บ่ทันมีไผ ผัวเก่าคนนี้นะ อยากมาเคียงไกล ขอโทษอีหลีที่ผิดพลาดไป ให้มีน้ำตา เพื่อนๆจะเกาทั้งหมดก็ได้นะครับ หรือว่าเกาสลับตีนะเป็นไฮบริดก็ได้ครับไม่มีปัญหาอะไรแล้วแต่ <coughs> ทีนี้ การ intro นะมันจะเป็นปัญหาปั่นป่วนให้เพื่อนๆปวดหัว <coughs> เพื่อนๆก็เล่น E minor เอามาเล่นเริ่มที่สายที่ 5 แล้วก็สไลด์ 5 แล้วมา 4 นะครับ อย่างนี้ เพื่อนจำไว้ว่าเพื่อนๆต้องรักษาจังหวะ ของ เพลงเอาไว้นะ อย่าให้จังหวะมันหายไปเป็นอันขาดนะครับ ต้องเกาเลี้ยงจังหวะไว้นะครับแล้วก็มาแต้มเมโลดี้ เมโลดี้มันอาจจะหายไปเสียงสองเสียงก็ปล่อยมันนะครับเพราะว่าเราเล่นกีตาร์คนเดียวนะครับ เอาใหม่นะ เป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ intro ถ้าเรา มา <coughs> ไล่ทุกเม็ดเสียงเนี่ย จังหวะเราจะคุมมันไม่ได้นะครับ เพื่อนๆก็จะได้เฉพาะส่วนนั้น จังหวะเพื่อนๆก็จะไม่มีจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ เราต้องเล่นผสมพันธุ์มันนะครับ <coughs> เพื่อนๆนึกถึงว่าเวลาที่เราไปเล่นในร้านอาหาร ถ้าเราไป 2-3 คนเขาจ้างเราไหมครับเขาไม่จ้างครับเขาจ้างไม่ไหว ถ้าเราไปคนเดียวแต่เราเล่นได้เหมือน 2-3 คนเนี่ยเขาจ้างนะ <laughs> จะเป็นอย่างนั้นนะ เอาใหม่นะครับ ตรงนี้มันจะยากหน่อยนะเพื่อนนะพอมา G เนี่ย หากว่าเจ้าฟังเพลงนี้ หากว่าเจ้ายังมีชีวิตอยู่ อยากให้เจ้าได้ฮับได้ฮู้ อ้ายยังคิดถึง หมื่นเหตุผลที่เดินจากมา เสียน้ำตาวันก้าวจากไป อยากบอกว่าไม่ได้ตั้งใจ สิทิมสิปา หากว่าบุญของอ้ายยังมี หากชาตินี้ได้พบพอหน้า อยากกระซิบข้างหูเจ้าว่าอ้ายยังคือเก่า ผัวเก่าคนนี้นั้น ทุกวันยังคือหอเจ้า ยัง คือเก่า บ่ทันมีภัย ผัวเก่าคนนี้ นะ ยังอยากหวนมาเคียงไกล ขอโทษอีหลีที่ผิดพลาดไป ให้มีน้ำตา หากว่าเจ้าบ่ทันมีภัย หากว่าเจ้ายังหายใจอยู่ ให้ตัวเจ้าได้หับใจหู ว่าอ้ายขอโทษ ครับเพื่อนๆ ก็เป็น ลูกทุ่งอะคูสติกที่ น่าสนใจนะครับ เอามาแทรกเวลาที่เราเล่น เพลง เพื่อชีวิตติดต่อกันเยอะๆมันจะเบื่อ <laughs> ต้องหาเพลงพวกนี้มาแทรกนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะ พอได้ไอเดียไปฝึกเล่นกันนะครับ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับผม